สวัสดีค่ะ พวกเรา 4venture สวัสดีค่ะ พวกเรา 4venture วันนี้พวกเราจะพาไปทัวร์ตลาดคลองลัดมะยมกันนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกัน
ไม่มีตลาด
เรือสี่คน ลุงนะ
ไปนั่งเลย วันหยุดแต่ว่าคนก็เยอะอยู่นะ
ทุกคนลุงลดให้เรานะคะ จาก100เหลือ 80 บาท สี่คน ตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องเรืออยู่ ลุงบอกว่าปกติอะเขาไม่ได้หยุดกันหรอก แต่แค่แบบว่าแม่ค้าเขากลัวของเหลือในวันจันทร์ ก็จะขายไม่ได้ในวันอื่น แต่เสาร์อาทิตย์มันรองรับลูกค้าอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นตลาดเปิดปกติที่เขาเปิดกันเยอะ เรามาไม่ได้ศึกษาข้อมูลมันก็ทำให้ตลาดกลายเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นคลิปแรกหนูนะเนี่ย
เหรอ
ลุงอวยพรให้หน่อยให้มันปัง
อ้าว ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ลุงขออวยพรให้พวกเธอประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจทำและก็ขอให้สิ่งที่ทำนั้น เป็นผลพวงสนองให้เธอได้รับ สิ่งตอบแทนที่ดีๆขอให้ทำดี ทำดีคิดดี ปฏิบัติดี
แมสแน่ลุงเขาอวยพรให้
หนูขอถ่ายคลิปหน่อย ค่ะ
ช่างภาพคนเดิมเหรอจ๊ะ
ช่างภาพคนเดิมค่ะ
เอาเป็นตกลงได้เป็นกะเพรานะ ว่าจะอะไรนะ
ผัดมาม่าค่ะใส่กะเพรา วันนี้เราจะมาทำครัวจิ๋วหลิวกันนะคะ ร้านนี้เป็นร้านดังเลย คนเราจะให้ป้าชิมฝีมือของเรา
อ๋อเนี่ยทดสอบนะคะว่าอร่อยป่ะโอนามิเปล่า สีสันน่ากินนะคะทุกคน ที่ตลาดนัดคลองลัดมะยมนะคะ ใช้ได้ค่ะไม่เค็ม
ตอนนี้เรากำลังจะข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อไปคาเฟ่
นะครับเราก็อยู่กันที่สวนต้นกระบองเพชรนะครับ เข้าไปดูข้างในกันนะครับ ต้นนี้นะครับ จะเรียกว่าต้นพลูโตนะครับ เป็นต้นกระบองเพชรชื่อว่าพลูโตนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ต้นนี้จะชื่อว่า ต้นเกล็ดหิมะนะครับ เป็นต้นที่เก็บได้จากหิมาลัยนะครับ ส่วนต้นนี้ครับนี่ครับ เป็นต้นที่อยู่ในเกมนะครับ มันโอ้ยเหี้ยต้นเงี้ยวนะครับ เป็นต้นเงี้ยวที่หาได้จากในนรกนะครับ
สำหรับ EP แรกของเรานะคะ ที่ตลาดคลองลัดมะยมก็ได้จบไปแล้วนะคะ
คลิปหน้าพวกเราจะไปไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
บาย